ทะลุมิติโลกวิญญาณ ตอน นางตะเคียนวัดบางนมโคให้หวย โดยหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ที่วัดบางนมโคอำเภอเสนาจังหวัดพระนครศรีอยุธยา มีตะเคียนใหญ่อยู่สองต้นตระหง่านอยู่บริเวณด้านหน้าวัด เป็นต้นไม้ใหญ่คู่กับวัดบางนมโคมานานแสนนานเกินกว่าจะประมาณอายุได้ ต้นตะเคียนนั้นเป็นที่กล่าวขานเล่าต่อกันมาตั้งแต่โบราณโบราณว่ามีผีนางตะเคียนสิงสถิตอยู่ และออกจะเป็นผีประเภทดุร้ายน่าพรั่นพรึงไม่เบาทีเดียว มีเรื่องบางเรื่องเล่าเอาไว้ว่า ผู้ไปละเมิดล่วงเกินผีนางตะเคียนทำให้นางตะเคียนโกรธจะถูกทำร้ายต่างๆนานาหรืออาจจะถูกกระทำถึงตาย เป็นเรื่องผีที่น่าสยอง และน่าหวาดเสียวเอาการเลยทีเดียว แต่ผีนางตะเคียนซึ่งพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีเด็งดำได้กล่าวอธิบายโดยย่อไว้ว่า ผีนางตะเคียนหรือว่านางไม้นั้นคือรุกขเทวดาเป็นเทวดาประเภทหนึ่งที่มีบุญญาธิการน้อย วิมานไม่สามารถจะลอยอยู่กลางอากาศได้ ต้องอาศัยต้นไม้ที่มีแก่นเป็นพระวิมานเอาไว้ และเทวดามีคุณธรรมพิเศษอยู่สองประการก็คือหิริ ความละอายต่อผลของกรรมชั่ว โอตปะความเกรงกลัวผลของความชั่ว ขึ้นชื่อว่าความชั่วแล้วเป็นการเบียดเบียนตัวเองและผู้อื่น เทวดาย่อมไม่พึงปรารถนาที่จะทำ สำหรับบางคนซึ่งไปตัดโค่นต้นไม้แล้วก็เกิดอันตรายนั้นต้องถือว่าเป็นกฎแห่งกรรมของตัวเองมิใช่เทวดารุกราน คราวนี้มาว่ากันว่าถึงเรื่องนางตะเคียนหรือว่ารุกขเทวดาที่สถิตอยู่ณต้นตะเคียนในวัดบางนมโค อำเภอเสนา จังหวัดพระนครศรีอยุธยา พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีเด็งดำได้เล่าเอาไว้อย่างพิสดารหลายเรื่อง แต่ณที่นี้จะขอนมัสการอนุญาตนำมาถ่ายทอดเพียงหนึ่งเรื่อง กล่าวคือ เมื่อครั้งที่หลวงพ่อปานยังไม่ได้ละสังขาร ท่านเห็นว่ากิ่งก้านสาขาของตะเคียนใหญ่อาจจะ หักรานหล่นลงมาถูกหลังคากุฏิเกิดความเสียหาย ท่านจึงมีดำริให้โค่นต้นตะเคียนเสีย แต่นางตะเคียนไม่ยอมให้โค่น ครั้นที่จะรานกิ่งก้านออกเสียบ้าง นางตะเคียนก็ไม่ยอมอีก ดังนั้นหลวงพ่อปานจึงสัญญากับนางตะเคียนว่าถ้าหากว่ากิ่งของตะเคียน หล่นลงมาโดนหลังคากุฏิแค่กระเบื้องมีรอยสักนิดเดียวก็จะลงมือตัด และนางตะเคียนก็ให้สัญญา ต่อมากิ่งใหญ่ของต้นตะเคียนบางกิ่งซึ่งทอดล้ำเข้ามาอยู่เหนือหลังคากุฏิแห้งหัก แต่กลับไม่ขาดออกจากกันเพียงแค่หักห้อยแกว่งไปแกว่งมาเป็นที่น่าหวาดเสียวแล้วก็ไม่รู้ว่าจะหักโครมลงมาเมื่อใด น่าแปลกที่กิ่งตะเคียนไม่ยอมหักขาดออกจากกันเสียที คงห้อยต่องแต่งอยู่เช่นนั้นเป็นเวลานาน ครั้นถึงคราวจะหักหล่นลงมาจริงๆ ก็เกิดมีลมกันโชกพัดเอากิ่งที่หักขาดปลิวไปตกเลยกุฏิพระเกือบ2 วาโดยไม่ทำความเสียหายแต่กุฏิใดๆทั้งสิ้น เหตุการณ์ประหลาดนี้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำเห็นมากับตาของท่าน สำหรับเรื่องนางตะเคียนให้หวยนี้ เกิดขึ้นในช่วงที่พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำเป็นเจ้าอาวาสวัดบางนมโคแล้ว โดยก่อนหน้านี้มีปลัดอำเภอชื่อยุ้ยงามลักษณ์และภรรยาชื่อละออมีความศรัทธานับถือหลวงพ่อมานานแล้วโดยเฉพาะปลัดอำเภอยุ้ยนั้นก่อนจะมาเป็นปลัดอำเภอเคยมีอาชีพเป็นครูมาก่อนเคยสอนหนังสือให้กับหลวงพ่อฤาษีลิงดำสมัยที่ท่านเป็นเด็กกำลังเรียนอยู่ชั้นประถม ปลัดยุ้ยเป็นข้าราชการผู้ซื่อตรงไม่เคยประพฤติเหลวไหลส่อไปในทางไม่ดีอีกทั้งยังมีอุปนิสัยใจคอน่านิยม ปลัดยุ้ยเป็นที่รักของราษฎรทั่วไปในเขตปกครองของท่าน ต่อมาปลัดยุ้ยงามลักษณ์ถึงแก่กรรมทิ้งคุณละออกับลูก 3-4 คนให้ต่อสู้ชีวิตต่อไปเพียงลำพัง ขณะที่ปลัดยุ้ยงามลักษณ์ยังมีชีวิตอยู่ครอบครัวก็มีความสุขสบายพอสมควร หลังจากที่ปลัดยุ้ยจากโลกไปแล้วความเดือดร้อนก็เริ่มปรากฏแก่คุณละออและลูกๆเนื่องจากขาดรายได้สำหรับใช้จ่ายให้พอเพียงในแต่ละเดือน ประกอบกับลูกทุกคนก็กำลังอยู่ในวัยเรียน ค่าใช้จ่ายจึงเพิ่มขึ้นเป็นเงาตามตัว วันหนึ่ง คุณละออได้มานมัสการหลวงพ่อฤาษีลิงดำ แล้วพรรณนาให้ท่านทราบถึงความขาดแคลนเงินทองที่จะส่งเสียให้ลูกเรียนจนกว่าจะสำเร็จ ลงท้ายก็ขอเลขหวยจากหลวงพ่อหวังได้เงินไปส่งเสียลูกเรียนหนังสือ หลวงพ่อฤาษีลิงดำก็หัวเราะบอกว่า พระจะให้หวยไม่ได้หรอกเป็นการผิดศีลผิดพระวินัย โยมพี่น่ะอย่าไปเล่นหวยเลยน่าจะค้าขายดีกว่า คุณละออก็แย้งว่าตนมีทุนน้อยอีกทั้งยังไม่ถนัดในเรื่องค้าขาย กลัวว่าถ้าหากว่าเป็นแม่ค้าแม่ขายเมื่อไหร่แล้วก็เห็นทีกำไรก็จะไม่ได้ต้นทุนก็จะละลายไปหมด หลวงพ่อฤาษีลิงดำไม่สนับสนุนให้คุณละออหวังพึ่งโชคลาภทางหวย แต่คุณละออก็ยังเซ้าซี้รำพันจะขอเลขจากท่านให้ได้ หลวงพ่อจึงหาทางออกให้ว่า ลองไปขอหวยกับนางตะเคียนดูสิแต่ว่าต้องมาคนเดียวในตอนกลางคืนนะ แล้วก็ต้องเป็นเวลาดึกหน่อย ถ้ามีโชคลาภนางตะเคียนเขาอาจจะให้ได้ การที่หลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะนำไปเช่นนี้ไม่ใช่พูดเรื่อยเฉอยดุจปัสสาวะให้พ้นตัวหรือว่ามุสาผิดศีล หากพระเดชพระคุณหลวงพ่อท่านรู้ว่านางตะเคียนให้หวยได้จริงๆ และถ้าผู้ไปขอมีวาสนาพอจะอุปการะเกื้อกูลก็ได้ นางตะเคียนหรือว่ารุกขเทวดาก็จะเมตตาอนุเคราะห์ตามสมควร อีกประการหนึ่ง หลวงพ่อฤาษีลิงดำคิดว่าแม้จะบอกให้คุณละออมาขอหวยกับนางตะเคียนก็ตาม คุณละออก็คงจะไม่กล้ามาอย่างแน่นอนเพราะว่าเพียงแค่รู้ว่าต้นตะเคียนมีผีนางตะเคียนอยู่จริงก็ยากที่จะหาใครกล้าเฉียดกรายเข้าใกล้ในยามวิกาลแล้ว ประกอบกับบริเวณวัดบางนมโคสมัยนั้นมีต้นไม้ค่อนข้างจะหนาแน่นร่มครึ้ม เวลากลางคืนจะมีบรรยากาศเปลี่ยววังเวงน่ากลัวมาก แล้วก็ยังไม่มีไฟฟ้าใช้ พระบวชใหม่อ่อนพรรษายังไม่กล้าเดินผ่านไปมาตอนกลางคืนเพียงรูปเดียวซะด้วยซ้ำ ดังนั้นคุณละออจะหาญกล้ามาคนเดียวกันนั้นเหรอ แต่หลวงพ่อคาดผิดถนัด เพราะว่าคุณละออบอกว่าจะมาแน่ๆ หากมาที่ต้นตะเคียนแล้วจะให้ทำอย่างไรบ้าง หลวงพ่อฤาษีลิงดำจำเป็นต้องแนะนำคุณละออต่อไปว่า ถ้าคุณละออจะมาจริงๆก็ให้มาตอน4 ทุ่ม หรือว่าจะมาเป็นเวลาดึกกว่านี้ก็ยิ่งดีแล้วเอากระดาษเปล่าดินสอมาด้วย มาถึงต้นตะเคียนต้นใหญ่แล้วที่มีโพรงตรงโคนต้นก็ให้จุดธูปอธิษฐานขอตัวเลขตามที่ตนต้องการ แล้วเอากระดาษดินสอใส่ไว้ในโพรง จากนั้นก็กลับไปรอที่บ้าน เวลาประมาณ ตี 4ให้ย้อนกลับมาดูกระดาษแผ่นเปล่าในโพรงใหม่ ถ้านางตะเคียนอนุเคราะห์ก็จะเขียนเลขบนกระดาษเอาไว้ การที่ให้มาตอน ตี 4เนื่องจากหากสว่างเมื่อใดตัวเลขก็จะลบหายไปหมด คุณละออพอทราบรายละเอียดดังนั้นก็นมัสการกราบลากลับไป ส่วนหลวงพ่อฤาษีลิงดำก็ไม่ได้สนใจในเรื่องนี้อีกเรียกได้ว่าลืมไปเลย ระยะหลังๆนั้นพอหลวงพ่อฤาษีลิงดำรับทราบมาว่า คุณละออดูเหมือนว่าจะไม่มีปัญหาเรื่องเงินค่าใช้จ่ายในการสนับสนุนส่งเสียลูกๆศึกษาเรียนอีก ท่านก็คาดเดาเอาไว้ว่า คุณละอออาจจะมีรายได้จากทางใดทางหนึ่งเช่นออกเงินให้กู้ก็ได้ ซึ่งท่านก็มิได้ซักถามอะไร เพราะว่าเห็นว่ามิใช่วิสัยของสมณเพศจะเข้าไปยุ่งเกี่ยววุ่นวายด้วย3 ปีที่ผ่านไป คุณละออถึงได้มาเล่าให้พระเดชพระคุณหลวงพ่อฤาษีลิงดำทราบว่าที่ความเป็นอยู่ดีขึ้นกว่าเดิมพอที่จะมีเงินหมุนเวียนใช้จ่ายตามสมควรได้ ก็เพราะว่านางตะเคียนช่วยอนุเคราะห์นั่นเอง กล่าวคือ เมื่อหลวงพ่อฤาษีลิงดำแนะนำให้มาขอหวยนางตะเคียน คุณละออก็ได้ตัดสินใจหักห้ามความกลัวผีเอาไว้ พอถึงเวลา4 ทุ่ม ก็ออกจากบ้านเดิมมาที่ต้นตะเคียนหน้าวัดบางนมโค เอาธูปมา3 ดอก จุดธูปบูชาและตั้งจิตอธิษฐาน ขอให้นางตะเคียนเมตตาช่วยบอกเลขท้าย3ตัวรางวัลที่1ให้ด้วย จากนั้นก็เอากระดาษเปล่ากับดินสอใส่ไว้ในโพรงต้นตะเคียนแล้วกลับบ้านไป พอถึงเวลาประมาณเกือบตี 4คุณละออก็ได้ย้อนกลับมาที่ต้นตะเคียนต้นใหญ่ เมื่อล้วงเอากระดาษที่ใส่เอาไว้ในโพรงออกมาดู เวลาขณะนั้นยังไม่มืดสนิท แต่น่าประหลาดที่มองเห็นตัวเลขบนกระดาษได้อย่างชัดเจน นอกจากมีตัวเลขอยู่3ตัว ยังมีข้อความเขียนไว้ว่าอย่าเล่นเกิน20 บาทและอย่าบอกใคร คุณละออก็ดีอกดีใจจดจำตัวเลขทั้งหมดได้อย่างแม่นยำ ใกล้วันออกลอตเตอรี่ คุณละออก็ไปซื้อหวยไว้20 บาท เมื่อลอตเตอรี่ออกปรากฏว่าเลขท้ายรางวัลที่1ออกตรงกับตัวเลขที่นางตะเคียนเขียนบอกไว้จริงๆซึ่งคุณละออก็ถูกเต็มๆได้เงินมาจำนวนหนึ่ง และตั้งแต่นั้นมา คุณละออก็จะมาขอหวยนางตะเคียนทุกงวดด้วยวิธีเดิมและได้ตัวเลขกลับไปทุกงวดเช่นกัน โดยนางตะเคียนจะเขียนเลข3ตัวบ้าง2ตัวบ้าง บางครั้งก็ให้ตัวเดียวโดดๆแล้วก็จะมีข้อความเขียนสั่งกำกับเอาไว้ให้แทงไม่เกินจำนวนเงินเท่านี้กี่บาทกี่บาท ซึ่งคุณละออได้ปฏิบัติตามทุกครั้ง ไม่เพียงแต่นางตะเคียนจะอนุเคราะห์เรื่องโชคลาภอย่างเดียวเท่านั้น แม้แต่เรื่องอื่นๆซึ่งเป็นปัญหาที่คุณละออแก้ไขไม่ได้ คุณละออก็จะไปจุดธูปอธิษฐานขอคำแนะนำจากนางตะเคียน นางตะเคียนก็จะเขียนคำแนะนำให้จนปัญหาคลี่คลายและปลอดโปร่งทุกครั้ง เมื่อครบ3 ปี นางตะเคียนเขียนเอาไว้ในกระดาษบอกให้คุณละออเลิกเล่นหวยได้แล้ว คุณละออก็เชื่อฟังโดยดีโดยไม่สนใจไปเสี่ยงโชคอีกเพราะเวลานั้นมีเงินเป็นทุนพอสมควรจากการถูกหวยติดต่อกันมาเรื่อยๆ เงินจำนวนหนึ่งก็เก็บออมเอาไว้อีกส่วนหนึ่งก็ประมาณ 200,000 บาทเศษเอาไปให้คนอื่นกินดอกเบี้ยกู้ และเอาไปลงทุนทำการค้าเล็กๆน้อยๆพอเลี้ยงชีพสบาย นี่คือเรื่องผีนางตะเคียนให้หวย ซึ่งพระเดชพระคุณพระราชพรหมยานหลวงพ่อฤาษีลิงดำ ได้เล่าเอาไว้ในเรื่องจริงอิงนิทานเล่มหนึ่ง เป็นการเล่าถึงสภาวะบางอย่างบางประการที่ชาวโลกเห็นเป็นเรื่องที่เหลือเชื่อเป็นเรื่องแปลกมหัศจรรย์ ทั้งที่สภาวะเหล่านี้มีอยู่จริงๆและมิใช่เป็นเรื่องที่แปลกประหลาดอะไรเลยสำหรับผู้ทรงภูมิรู้ภูมิธรรมเพียงพอที่จะสัมผัสได้ ก่อนจากกันอย่าลืมกดติดตามและสั่นกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมผู้เล่าและท่านจะได้ไม่พลาดในคลิปต่อไป ที่ผมจะนำเสนอเรื่องราวสยองขวัญมาเล่าให้ท่านได้รับฟัง สำหรับค่ำของคืนนี้ขอให้ทุกท่าน นอนหลับฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับ